สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกค่ะของมือวันที่ห้าเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากพ่อปรีชาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเออแนวทางของพ่อปรีชาโอ้ยสมัยก่อนแอดไปสัมภาษณ์เราอยู่เด้พี่น้องบัดนี้ไปค้นหาในโทรศัพท์เห็นเบอร์โทรโทรพ่อแอดบ่เคยลบเบอร์โทรพ่อปรีชาออกจากเทื่อสองปีสามปีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในเครื่องแอดก็เลยลองโทรไปมื้อนี้ได้แนวทางมาฝากมาตอนพ่อพี่น้องพอดีพอดีพี่น้องค่ะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของพ่อปรีชาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันพ่อปรีชาค่ะ
ครับสวัสดีครับงวดนี้วิ่งศูนย์ วิ่งสามรองศูนย์งวดเนี่ย
วิ่ง อ่าวิ่งสามล่องศูนย์ติคะ
เออ
ค่ะ
มานี่ เอ่อ ศูนย์อยู่หลักสิบเด้องวดนี่งวดงวดว่าหันนี่แปดอยู่หลักหน่วยงวดนี้สิบอยู่อยู่หลักสิบศูนย์อ่ะ
จ้า
เออ ได้ได้ เอาตัวแรกให้ เดี๋ยวเราโหลดเดี๋ยวเราโหลดตัวไอ้งวดแล้ว ตัวแรกให้ศูนย์โอ้ให้ สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าค่ะ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามค่ะ
ครับ ตัวที่สองก็ให้ สองห้าแปดที่เขาเออมันออกงวดนี้แหละครับ
สองห้าแปด
สองห้าแปดเนี่ยมันบอกวัดพุธมันออกวัดพฤหัสละมัน เอาล่องล่างบัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ล่างก็ได้ให้ เอ่อ สามสองสามห้า
สามสองสามห้าค่ะ
เออ ตัวสุดท้ายก็ให้ หกเจ็ด
หกเจ็ด
โอ้เจ็ดหก
เจ็ดหกบ่คะ
เออเออครับเอานี่เท่านี้แหละย่างกันสามหางเท่านี้แหละ
อย่างละสามหาง ละล้านล้านเปอร์เซ็นต์บ่
เออ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์วะเตี้ย
ศูนย์ยี่ลักสิบเด้อศูนย์น่ะ
ศูนย์อยู่หลักสิบวะติคะ
มาเนี่ยให้พันเปอร์เซ็นต์เลยศูนย์เนี่ยยี่ลักสิบงวดเนี่ย
เออค่ะค่ะ
ครับ เอาที่เท่านี้แหละให้ใส่ทุกคนนั้น
เอาซ้ำจ้าจ้าพ่อปิชาเอาซ้ำนี่ละเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ไปหน้าใส่รถสูดไปหน้าใส่รถ
เออค่ะอันใดก็เพื่อพ่อปิชา
ตัวนี้สูดไปหน้าใส่รถพันคุณพันเลย
พันคูณพันเลยวะเตี้ย
ศูนย์เก้าเนี่ย เออศูนย์เก้ากับศูนย์สามเนี่ยสองตัวเนี่ย เด่นครับ
โอ้
ไข่พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์เลยวะเตี้ย
เออเอา
เออเออโอ้ยเป็นตะมันใจเนาะเอาเอาเอาพันเปอร์เซ็นต์กับพันเปอร์เซ็นต์
เอาครับครับ เอาโชคดีโชคดี
สิมีของสุดท้ายบ่พ่อปิชา
เออใกล้ใกล้มือไปแล้วเออห้องสุดท้ายใกล้มือ
จังโทรมาใหม่เนาะ
ฮะ
อันใกล้ใกล้มือจังค่อยสิโทรไปใหม่แม่นบ่คะ
เออ
โอเคค่ะ
พุ่นละ เอ๊ะคุณโทรมาเลย วัดจันทร์พุ่นละวัดจันทร์พุ่นละ
ค่ะค่ะพ่อปรีชาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับครับครับเอาโชคดีโชคดี
หวัดดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากพ่อปรีชานะคะประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พ่อปรีชาเราวิ่งศูนย์กับสามนะคะวิ่งศูนย์กับสามเน้นสามนะคะพี่น้องเด้อแนวทางของพ่อปรีชามื้อนี้ค่ะมี ชุดสามตัวนี้สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์สาม สองห้าแปดพี่น้องคะสามศูนย์เก้า เก้าศูนย์สาม สองห้าแปดล่างค่ะพี่น้องล่างมื้อนี้สามสอง สามห้ากับเจ็ดหกนะคะพี่น้องคะอ้าวอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทาง อ่าแรงนี้นะคะแนวทางจากพ่อปรีชาคลิปนี้โทรหาพ่อเราตั้งแต่ช่วงบ่ายเด้อพี่น้องเด้อโทรหาพ่อตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะแต่ว่าของก็สิได้ลงให้พ่อเรานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางอ่าแรกนี้นะคะแนวทางจากพ่อปรีชานะคะพี่น้องคะอ่าอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอบคุณขอบคุณมื้อนี้แนวทางจากพ่อปรีชา นะคะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะโชคดีได้พี่น้องแอปบ่ได้ลบเบอร์พ่อปรีชาเราออกนะคะพี่น้องรู้สึก เบอร์สิอยู่ในเครื่องนี่ประมาณ สองปีแล้วสองปีกว่าๆนะคะพี่น้องคะเพราะใครอยู่พอเราบ่ได้เปลี่ยนเบอร์เนาะพี่น้องแล้วแอดก็บ่ได้ลบ เบอร์พ่อเราออกจากเครื่องจากเทื่อ ก็เลยลองซุ่ม โทรไปหาเรานะคะพี่น้องคะติดอีหลีพี่น้องอืมฮะละพี่น้องคะ อ่ามื้อนี้พี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นกับ ประกาศผลสำหรับข้ามโค้งพี่น้องอ่าอยากให้เบิ่งด้วยติดตามผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าข้ามโค้งนะคะพี่น้องคะแอดก็สิติดตามให้คือเก่านั่นนะคะพี่น้องคะ เอ้าพี่น้อง เป็นยังไงเนี่ยฝนฟ้าอากาศทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องนี่บ้านเบิ่งเรื่อยกำลังตกได้นี่พี่น้องแต่ว่าตอนยามเว้นมื้อนี้แดดร้อนมากๆแดดแห้งแดดร้อนนะคะของฝนของก็สิตกช่วงมื้อนึงแหละพี่น้องฝนของก็สิตกมื้อวานนี่ก็ตกช่วงเที่ยง ฝนเม็ดใหญ่ใหญ่ดิพี่น้องฝนตกเม็ดใหญ่คือหยังนี่มื้อวานนี่อ่ามาเป็นพักๆนะคะพี่น้องคะอืมบ่รู้ว่ามันสิสิหยุดสิเซาตอนใดเนาะพี่น้องน่าสิถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี่แหละมั้งพี่น้องเนาะอืม อ่าพี่น้องใกล้ออกพรรษาแล้วเด้อพี่น้องเด้อออกพรรษาอ่าเป็นมื้อวันที่เก้าอย่าลืมพากันไปทำบุญพี่น้องตักบาตรเทโวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตักบาตรเทโวได้บุญใหญ่นะคะพี่น้องค่ะเอาพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้ออยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของผู้ใดพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญมื้อนี้พ่อปรีชาเราก็สัมภาษณ์สองนาทีกว่าๆนั่นล่ะพี่น้องเออแอดก็เลยต้องเว้าคลิปนี้ให้ครบแปดนาทีเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะพี่น้องคะเพราะว่าคลิปอย่างหน่อยก็ต้องมีความยาวอยู่ที่แปดนาทีพี่น้องจากเบิ่งแล้วรวยนี่คนบ่ค่อยเว้าโอ้ยจนเว้า จนเว้าเป็นพี่น้องจนเว้าเก่งเออจากคนบ่ค่อยเว้าแต่ก่อนนี่บ่เว้าเลย นั่งจังได๋ก็นั่งจังซั่นน่ะพี่น้องเออแต่ว่าบ่ได้เครียดได้ขมให้ผู้ใดดอกแต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่มักคนบ่มักเว้าจังซี่แหมพี่น้องอืม เขาชวนไปไสก็ไปอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมักเว้า หั่นล่ะพี่น้องจนตอนนี้ ได้ก็เริ่มเว้าเก่งจักหน่อยอยู่พี่น้องก็บ่ทันได้ถือว่าเก่งปานใดนั่นล่ะพี่น้องก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอาอีกจักนาทีเนาะพี่น้องอีกหนึ่งนาทีเด้อพี่น้องเด้ออีกหนึ่งนาทีนะคะอ่า ขอขอบอกให้ครบเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามตามกฎกติกามารยาทเพิ่นนั่นล่ะ เจ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาทีก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อต้องแปดนาทีตรงเป๊ะๆพุ่นนี่พี่น้องเออ พากันฝันอันว่าจังไดไปเนาะพี่น้องพากันฝันว่าจังไดไปมื้อนี้ก็มื้อวันที่ห้าแล้วเด้พี่น้อง วันที่ห้าแล้วฝันว่าจังไดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าเซียนหรือว่าอาจารย์ท่านใดนะคะอยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการโทรเข้ามาได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้เนาะหรือว่าสิสะดวกแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาก็ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อก่อนที่สิเข้ามารับชมคลิปนี้ก็สิมีเบอร์โทรของเบิ่งแล้วรวย นะคะพี่น้องคะโทรเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะอ่าถ้าท่านโทรมา บางเทื่อแอดอาจสิติดสัมภาษณ์สายอยู่บ่ได้รับโทรศัพท์ในทันทีแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยก็สิโทรกลับทุกสายเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาวันนี้นะคะมีเพียงส่ำนี้สำหรับแนวทางของพ่อปรีชารัฐบาลไทยวันที่สิบหกตุลาคมค่ะพี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดี